ไม่ยากข้างทาง
เทศบาลตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภายใต้การอำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มอบหมายให้สำนักงานป้องกันสาธารณภัยจังหวัด ร่วมกับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานีตำรวจภูธรคลองวาน เทศบาลตำบลคลองวาน อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หน่วยกู้ภัยองค์การสาธารณกุศลจังหวัด หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวง ร่วมกันฝึกซ้อมแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน เพื่อสร้างความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 ซึ่งมักจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจำนวนมาก ผลการฝึกอบรม ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมรับมือ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงได้เป็นอย่างดี
ดูว่ายางนะดูประสิทธิภาพตัวเกือบล้าน นะครับ นี่ราคาเกือบล้านอ่ะออกแล้วนะครับ ออกแล้วเอาเดี๋ยวให้ไปดูประสิทธิภาพเอาตัว A เลยดีกว่าไหม
ขอครับเชิญ ให้นายกบ้างให้นายกบ้างนายก
<laughs>